ประจักษ์ชัย ประกาศรับแดนเซอร์หญิงเด้งดีท้องไม่ลายผัวไม่หึงรายได้กว่า 50,000 เงินเดือนดีมาก นายห้างประจักษ์ชัย แห่งค่าย ไหทองคำ ประกาศรับสมัครแดนเซอร์หญิงแท้ผ่านเพจ Facebook พร้อมการันตีรายได้ 50,000 ขอแค่คุณสมบัติครบตามที่แจ้งโดยนายห้างโพสต์ประกาศรัวๆ ประกาศเปิดรับสมัครแดนเซอร์หญิงจำนวน 6 คน โดยต้องมีคุณสมบัติอายุ 18 ถึง 25 ปีสูง 160 เซนติเมตรขึ้นไปท้องไม่ลายสะดวกในการเดินทางผัวไม่หึงมาก ไม่เปิดวิดีโอคอลขณะเต้นให้ผัวเช็ค เต้นเก่งเด้งดี มีเวลามาหาเงินหุ่นดีขาเรียวเอวบางท้องไม่ลาย เพศหญิงแท้อายุ 18 ถึง 25 ปีสูง 160 น้ำหนัก 50 ถามมาเยอะตอบครบทีเดียวรับสมัครแดนประจำค่ายรายได้ 50,000 โดยงานนี้หลังโพสต์ไปเพียงไม่นานก็มีสาวๆส่งใบสมัครเข้ามาเยอะมากทำเอานายห้างถึงกับตาลายกันเลยทีเดียว ขออนุญาตอาบน้ำกินข้าวสวยก่อนเด้อครับ ตอบไลน์ร้อยสายเบิ่งโปรไฟล์น้องๆมาสมัครแดนหญิงเทประจำค่ายไหส่วนกลางนักร้องสีแดงอีกหลายเบอร์จบป.ตรีมาหุ่นก็มีแต่สูงยาวเข่าดีอาดหลาดทั้งเคป๊อป ทีป๊อปทั้งลำซิ่งหมอลำสักครู่ก่อนเด้อตลายุ